สดีค่ะ นี่เป็น หน่อไม้นอกกอ ที่ไปหักมา มันแปลกมากหน่อไม้ที่นี่ ในกอมัน จะมาเกิดทีหลังค่ะ เนี่ย พี่เขาปอกไม่ไหวแน่ ไม่ได้เก็บมาเยอะเลยค่ะ หักทิ้ง เพราะว่า เก็บไม่ไหว มันเยอะจริงๆ เพราะถ้าไม่หักมามันก็จะเป็นลำไผ่ เขา ก็ตัดทิ้งอยู่ดีค่ะ มันอร่อยมันไม่ขม แต่ว่ามันเป็น เนี่ยค่ะมันเป็นกลวย อันนี้เป็นลำสีม่วง ยังมีอีกเยอะ เนี่ยค่ะลำมันเป็นสีม่วงแต่เนื้อมันก็เป็นหน่อไม้เป็นเนื้อหน่อไม้ธรรมดา เหนื่อยมากวันนี้ อากาศร้อนค่ะหักหน่อไม้นี่เหนื่อย มันไม่เหมือนอากาศเย็น <laughs> อากาศเย็น ทำอะไรก็ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่ใช่แค่นี้นะ อันนี้ทิ้งติดมันติดมาค่ะ นี่ ส่วนอันนี้นี่เป็นอีกกอหนึ่ง เปลือกหน่อไม้จะเป็นสีชมพูอมม่วง สวยๆค่ะ มันจะคนละพันธุ์นะคะ เนี่ย อันเนี้ยลายๆเนี่ยจะอยู่อีกกอหนึ่งอันนี้จะอยู่อีกป่าหนึ่งคนละป่าค่ะ พี่เขาปอกไม่ไหวแน่แล้วก็ ปอกช่วยพี่เขาไม่ได้ด้วยเพราะว่า มันจะรถเที่ยว ล่าเที่ยวสุดท้ายคือ6 โมงเย็นมันจะไม่ทัน มันจะตกรถ แล้วเสาร์อาทิตย์ไม่มี รถบัสวิ่ง โหถ้ามีรถบัสวิ่งเสาร์อาทิตย์นะค้างแล้วค่ะค้างแล้วก็ช่วยพี่เขาปอก เนี่ย ถ้าได้หน่อแบบนี้ ทุกหน่อเลยจะดีมากๆเลยค่ะ ยังมี ในถุงนี้นะคะในถุงนี้แล้วก็ในถุงนี้แล้วก็ในถุงนี้นู่นอีกนู่นอีกแล้วก็อยู่ตรงนู้นอีก ปอกแย่เลย ขอบคุณมากๆนะคะไว้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ